วันนี้ผมนั่งนึกเล่นๆว่าเวลาสังเกตคนญี่ปุ่นที่เป็นเซลแมนเนี่ยทำไมเขาดู professional จังเลยอ่ะ ก็พบว่าสิ่งของจำเป็นนั่นน่ะมีผลมากเลยนะครับ แล้วของเหล่านั้นเนี่ยคืออะไรบ้างเรามาดูกันในตอนนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ อาชีพเซลแมนหรือภาษาญี่ปุ่นว่าเอเกียว เอเกียวก็คือฝ่ายขายเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องพบปะกับคนนอกบริษัทเป็นประจำใช่ไหมครับดังนั้นจึงต้องรักษาภาพลักษณ์บุคลิกรวมถึงวิธีทำงานด้วย ด้วยความที่เวลาผมสังเกตบรรดาเซลแมนหรือว่าคนญี่ปุ่นทั่วๆไปที่เดินทางเวลากลางวันไปยังที่ต่างๆสมัยที่ยังไม่มีโคโรนานะเขาก็เดินทางกันแบบรถไฟยังแน่นมากเลยถึงแม้จะไม่ใช่ช่วง rush hour คือไม่แน่นเท่า rush hour หรอกแต่ก็แน่นแหละ ผมก็จำได้ว่าเขาจะมีกระเป๋าใบเล็กบ้างใบใหญ่เบ้อเริ่มบ้างก็แล้วแต่คนว่าเขาจะพกอะไรกันบ้าง ผมก็สงสัยว่าโอ้เขาจะพกอะไรกันบ้างนะก็เลยลองหาข้อมูลดูครับแล้วก็พบบทความที่ชื่อว่า持っておきたい営業マンの必需品แปลว่าของที่เซลแมนจำเป็นต้องพกเอาไว้ มาจากเว็บ nakashima.co.jp ครับ เขาบอกว่าสิ่งของจำเป็นรวมถึงการใส่ใจในสิ่งต่างๆและการรักษาความสะอาดเนี่ยสำหรับฝ่ายขายหรือว่าเซลแมนนั้นมีความเกี่ยวข้องกับผลงานด้วยนะ เพราะว่าคนที่พกพาสิ่งของเหล่านี้เนี่ยจะช่วยสร้างความประทับใจแล้วก็ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคนเนี้ยไว้ใจได้นะเนี่ยกลับกันถ้าหากใช้ของที่มีรอยเลอะนิดๆหน่อยๆก็เถอะหรือว่าลืมของบ้างก็จะดูไม่ดีครับก็แปลว่าแบบต้องรักษาความประทับใจไว้ให้ดีเลยนะ เขาก็ลองถามเล่นๆว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างคนที่พกพาสิ่งของต่างๆครบถ้วนกับคนที่ไม่ได้ใส่ใจของเหล่านี้เลยเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวิธีการขายแล้วก็ขายสินค้าอย่างเดียวกันเนี่ยถ้าถามว่าอยากซื้อจากใครใครๆก็คงจะตอบว่าซื้อจากบริษัทของคนที่เตรียมตัวพร้อมกว่าว่าไหมครับ สำหรับผมเนี่ยก็คิดว่าการที่เราเตรียมตัวพร้อมเนี่ยก็หมายความว่าเราให้เกียรติกับการเจออีกฝ่ายมากๆแล้วก็ทำให้รู้เลยนะครับว่าคนนี้เนี่ยไว้ใจได้ครับ เอาละครับเรามาเริ่มดูจากของพกพาขั้นพื้นฐาน ที่ห้ามลืมเด็ดขาดเขาเขียนว่า絶対忘れちゃダメอันนี้ก็คือห้ามลืมเด็ดขาด基本的な持ち物ของพกพาขั้นพื้นฐาน สิ่งแรกคือ多めに名刺を入れた綺麗な名刺入れแปลว่าที่ใส่นามบัตรที่สะอาดแล้วก็ใส่นามบัตรจำนวนมาก ต้องเริ่มจากที่ใส่นามบัตรนั้นสะอาดแล้วนามบัตรข้างในก็ต้องมีจำนวนเยอะๆด้วยนะ ในนี้มีคำว่าอะไรบ้างคำว่าเมชิเนี่ยสนใจครับเมชิเนี่ยก็คือนามบัตรถ้าคนที่ทำงานแล้วน่าจะ คุ้นเคยกันดีเนาะว่าเราจะพกนามบัตรเอาไว้เวลาแนะนำตัวแล้วญี่ปุ่นก็จะมีมารยาทในการยื่นนามบัตรอย่างไรด้วยนะครับไว้มาเล่าในตอนหลังแล้วกันเดี๋ยวเยอะไปวันนี้ แล้วที่ใส่นามบัตรก็คือเมชิอิเระ เมชิอิเระที่ใส่นามบัตรครับ นามบัตรเนี่ยถือเป็นหน้าเป็นตาของคนญี่ปุ่นเลยเวลาเขาทำงาน แล้วเขาต้องพกไว้เยอะๆด้วยอันนี้ก็เพราะว่าเวลาเจอหน้าใครครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะแลกนามบัตรกันก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าวิธีแลกนามบัตรก็ซ้อมมาบ้างแหละแต่ยังไม่ค่อยทำจริงเท่าไหร่ ต่อไปเคไตเดนวะ เคไตเดนวะโทรศัพท์มือถือครับก็ต้องพกเอาไว้เลยแล้วก็ของที่บริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ย บางทีเขาก็จะเอาโทรศัพท์ของบริษัทมาให้ใช้ด้วย ซึ่งของบางที่อาจจะเป็นการาเกะ การาเกะก็คือโทรศัพท์มือถือแบบพับครับซึ่งเมื่อก่อนนิยมมากที่ญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวนี้เริ่มหายไปแล้ว หรือบางบริษัทก็จะให้เป็นสมาโฮ สมาโฮสมาร์ทโฟนนั่นเองครับผมก็เคยเห็นบริษัทของญี่ปุ่นที่มีโรงงานที่ Thai นะเขาก็ให้สมาโฮหรือว่าสมาร์ทโฟนกับพนักงานใช้นะแต่ว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนั้นจะไม่มีฟังก์ชันกล้องครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ถ่ายรูปและส่งออกนอกบริษัทนั่นเองครับ ต่อมา เมโมโจ เมโมโจก็คือสมุดจดบันทึก เขาบอกว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือจดบันทึกก็ได้แหละแต่ว่าระหว่างการเจรจาธุรกิจเนี่ยการใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าจิ้มมือถือโดยเขาใช้คำว่าเคไตโยอิจิรุ เคไตโยอิจิรุคำนี้คือจิ้มมือถือครับการจิ้มมือถือเนี่ยอาจจะมองว่าเสียมารยาทได้นะ ก็จดบันทึกให้เป็นเรื่องเป็นราวจะได้ดูเฮ้ยตั้งใจจดจริงๆนะเนี่ย ต่อมา ฮิกิโยกุ ฮิกิโยกุเครื่องเขียน เขาบอกว่าให้พกไว้เยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีกรณีที่ต้องให้อีกฝ่ายหรืออาจจะเป็นลูกค้าหรือว่าคู่เจรจาของเราเนี่ยยืมด้วยก็ควรพกเอาไว้ด้วยนะครับ ต่อมาเดงตะกุ เดงตะกุเครื่องคิดเลขครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือคิดเลขได้แหละแต่ว่ามีเครื่องคิดเลขจอใหญ่ๆปุ่มใหญ่ๆเอาไว้กดแล้วก็ทำให้มองเห็นได้ง่ายกว่าเนาะ ต่อมาอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับไคชาโนชิเรียว ไคชาโนชิเรียวเอกสารของบริษัท ปกติเอกสารที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะใส่แฟ้มใสแบบที่สอดเอาไว้เลยอะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้แฟ้มใสเป็นว่าเล่นเลยครับ แล้วเขาก็ถือเรื่องข้อมูลและก็ความปลอดภัยของข้อมูลมากๆ บางทีก็ถึงขั้นใช้แฟ้มใสแบบที่ไม่ใส่นะ ก็คือมันจะมีลายอะไรบางอย่างทำให้มองเห็นเอกสารข้างในไม่ได้ด้วย แล้วสำหรับบริษัทใครที่มีตัวอย่างสินค้า ตัวอย่างสินค้าก็ถือเป็นเอกสารหรือว่าเป็นสิ่งของจำเป็นในการอธิบายสินค้าของเราด้วยก็อย่าลืมพกไปเนาะ ต่อมา タブレットやパソコンタブレットやパソコンก็คือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเอง เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเอาไว้ให้ดูเอกสารก็ได้ หรือว่าอาจจะให้อีกฝ่ายเนี่ยชมวิดีโอหรือว่าภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความเข้าใจขึ้นก็ได้ครับ ต่อมาเรามีมือถือและมีโทรศัพท์มือถือมีคอมพิวเตอร์แล้ว ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เหมือนกัน 充電器充電器ก็คืออุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ครับ ในนี้เขาเขียนว่า携帯電話やパソコンの持ち運び用充電器ก็คืออุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่แบบพกพาสำหรับโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ ก็ถ้าเกิดใช้ใช้ไปแล้วแบตเริ่มจะหมดแล้วเราจะได้ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไปหาที่ชาร์จได้เนาะ ต่อมาอันนี้ผมชอบมากชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าที่ Thai ไม่ค่อยมีสิ่งนี้ขายครับ中身が整理されたバッグ中身が整理されたバッグก็คือกระเป๋าที่แบ่งช่องด้านใน อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมเลย คือเวลาหาของมันหาง่ายเพราะผมจำได้หมดเลยมันจะของอะไรไว้ตรงไหนบ้างไว้ช่องไหนบ้าง แล้วเขาก็เสริมในบทความนี้ว่า เวลาเราหาของเนี่ย มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เราต้องเสียเวลาหาของครับ ระหว่างที่เจรจาธุรกิจก็คือ ก็จำได้ใช่ไหมว่าใส่ไว้ช่องไหนก็หยิบออกมาจากช่องนั้นตรงๆเลย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกัน คือชอบใช้กระเป๋าแบบนี้มาก พอมาญี่ปุ่นแล้วติดใจกระเป๋าทุกใบที่ซื้อที่นี่มากๆเลยครับ ต่อมาอุเดโตเกะ อุเดโตเกะก็คือนาฬิกาข้อมือครับ เขาบอกว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือดูก็ได้หรอก แต่ว่านาฬิกาข้อมือเนี่ยจะช่วยสร้างความประทับใจได้ดีกว่าเนาะ ส่วนตัวผมก็ใส่นาฬิกาข้อมือทุกวันเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ชอบจับมือถือ <laughs> แค่นั้นเลย และสุดท้ายสำหรับสิ่งจำเป็นคือ โอริตาตามิโนคาสะ โอริตาตามิโนคาสะ ก็คือร่มแบบพับหรือว่าร่มพกพา เอาแบบพับได้แล้วกันเนาะ เขาบอกว่าในกรณีที่เกิดฝนตกระหว่างทางเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเราเปียกโชกไปครับ เพราะว่าถ้าเราตัวเปียกโชกแล้วไปเจรจาธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นการเสียมารยาทครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งของจำเป็นขั้นพื้นฐานเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายครับ ต่อมาจะเป็นของเสริมๆและเริ่มจาก ชุดรักษามารยาทขั้นพื้นฐาน สิ่งของจำเป็นสำหรับทำให้ดูดีครับ เขาใช้ภาษาญี่ปุ่นว่าไซเทเกงโนมานาเดสมิดาชินามิโนะทาเมโนะ ฮิซึจุฮิง ก็คือ สิ่งของจำเป็นสำหรับทำให้ดูดี คำว่ามิดาชินามิ มิดาชินามิแปลว่าการแต่งตัวให้ดูดี หมายถึงเสริมหล่อเสริมสวยประมาณนี้ครับ สิ่งของต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นในการทำให้เราดูดีดูสะอาดสะอ้านนะครับ เพื่อไม่ให้เราดูสกปรกต่อหน้าอีกฝ่าย แล้วก็เลยจำเป็นต้องรักษาความสะอาดเอาไว้เนาะ มาเริ่มจากของสิ่งแรก เซกังสเปรย์ เซกังสเปรย์ก็คือสเปรย์ดับกลิ่นเหงื่อครับ เคยไหมเวลาแบบเดินผ่านใครแล้วกลิ่นเหงื่อเหม็นมาก ด้วยความที่ผมเป็นคนจมูกไวในระดับหนึ่งนะ เวลาใครมีกลิ่นตัวแรงๆนิดนึงเนี่ยเดินผ่านปุ๊บแบบอ๋อมึนหัวแล้ว แล้วก็จะบ่นในใจแล้ว มันก็จริงนะ มันก็จะ แบบความประทับใจแรกนี่พังไปตั้งแต่กลิ่นแล้ว ต่อมา ทิชชู ทิชชู ก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเอง แล้วก็ฮังกาจิ ฮังกาจิ อันนี้คือผ้าเช็ดหน้าครับ ก็แปลกเนาะ ที่นู่นเขาต้องพกผ้าเช็ดหน้ากัน ผมยังไม่เคยพกผ้าเช็ดหน้าเท่าไหร่เลย <laughs> ต่อมา เฟสเปปา เฟสเปปา กระดาษเช็ดหน้า เอาไว้ซับเหงื่อไม่ให้หน้ามันแผลบเวลาไปเจอใครเนาะ ガム ガム หมากฝรั่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้แบบ จัดการเศษอาหารที่อยู่ในปากหลังกินข้าวหรือว่าอะไร หรือว่าอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้เราหลับระหว่างที่ประชุมอยู่ก็ได้ <laughs> แล้วก็ฮาบุราชิ ฮาบุราชิ แปรงสีฟัน สังเกตไหมว่าถ้าใครทำงานกับที่บริษัทญี่ปุ่นนะ เขามักจะแปรงฟันหลังอาหารเที่ยงบ่อยมากเลย คือเวลา ตอนนั้นเคยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่อาคารเสริมมิตรปะ จำไม่ได้อยู่แถวๆอโศกอะครับ ตอนนั้นก็จะเป็น จุดรวม ไม่ใช่บริษัทอะ แต่เป็นมูลนิธิเอ่ย แล้วก็องค์การต่างๆเอ่ยของญี่ปุ่นมาอยู่รวมกันที่อาคารนั้น เวลาพักเที่ยงก็อ้าวเจอคนนู้นคนนี้มาแปรงฟันอยู่จ้า ก็เป็นเรื่องปกติของเขา ซึ่งก็ดีเป็นการรักษาความสะอาดของฟันเนาะ จะได้อยู่กับเรานานๆ แต่ผมก็แปรงบ้างไม่แปรงบ้างหลังกินข้าว ต่อมา เป็นบทเสริมอีกอันหนึ่งก็คือแค่พกของเหล่านี้ไว้คนอื่นก็จะเห็นว่าเราเป็นคนทำงานเป็น แต่ที่จริงตรงนี้ผมคิดว่ามันก็แค่ทำให้เราดูสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นมากกว่าครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากฟูเซน ฟูเซน ฟูเซนเนี่ยก็คือกระดาษโน้ตเล็กๆแบบที่ลอกติดใหม่ได้ครับ หรือว่า sticky note นั่นเอง ภาษา Thai ผมหาชื่อสินค้าแล้วเขาเรียกว่า page marker ทับศัพท์เลย <laughs> ซึ่งเราอาจจะเรียกติดปากว่า post it เนาะ post it เนี่ยที่เราเอาไว้แปะแล้วก็ลอกออกได้แบบไม่ทิ้งรอยเอาไว้เนี่ย เขาบอกว่าเอาไว้แปะเพื่อบอกจุดที่เกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายในเอกสาร อย่างเวลาผมอยู่ที่นี่ทำงานพาร์ทไทม์แล้วเขาบอกให้เซ็นเอกสารตรงนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าบอกเฉยๆเนี่ยก็จะหายากใช่ไหม ที่นี่เขาจะแปะ Post-it มาไว้เลยครับว่าเซ็นตรงนี้นะ ตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้ทำอะไร แปะไว้เป็นจุดๆ คั่นหน้าไว้เรียบร้อยแล้วหาง่ายมากครับ ต่อมา เอยงไฟรุ เอยงไฟรุ แฟ้มขนาด A4 เมื่อกี้อย่างที่เล่าไปเวลา ใช้เวลายื่นเอกสารอะไรให้เนี่ย ก็จะต้อง รวบรวมให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่แฟ้มใสเอาไว้ เขาบอกว่าใส่แฟ้มเอาไว้เวลายื่นเอกสารจะได้ไม่กระจัดกระจาย ซึ่งอันนี้ก็ แล้วแต่ความจำเป็นแล้วแต่เราจะมองนะ ถ้าที่ Thai เนี่ยทรัพยากรอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ที่นี่แฟ้มใสมันถูกมาก ก็ถึงขั้นแจกฟรีกันอยู่แล้ว แจกให้ลูกค้าหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไร ต่อมา คลิปปุ คลิปปุก็คือคลิปหรือว่าตัวหนีบนั่นเอง ช่วยเอาไว้จัดการเอกสารรวบรวมเอกสารไม่ให้มันกระจัดกระจายนั่นเองครับ แล้วก็สิ่งสุดท้าย 色分けできるボールペン色分けできるボールペンก็คือปากกาลูกลื่นแบบแยกสีได้ เขาบอกว่าเวลาจะใช้ เน้นข้อความตรงไหนเนี่ย การขีดเส้นโดยแยกสีเอาไว้จะช่วยทำให้เราสามารถชี้แจงเอกสารให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราไปเยี่ยมชมบริษัทต่างๆ เขาก็มักจะ แจกสิ่งนี้ครับ 色分けできるボールペンก็คือปากกาที่มีหลายๆระบบอยู่ในแท่งเดียวกันนั่นเอง ถ้าที่ไหนแจกของดีหน่อยก็จะมีประมาณ4สีบวกกับดินสอ ก็จะมี แดงดำเขียวน้ำเงินแล้วก็ดินสอ ถ้าถูกลงมาหน่อยก็จะเป็นแดงดำหรือไม่ก็ไม่ใช่แดงดำแดงน้ำเงิน แล้วก็ ถ้า มีดินสอด้วยก็จะดีใจมาก ทุกวันนี้ใช้ของพวกนี้ยังไม่หมดสักทีเลยครับ แล้วสุดท้ายนี้ถ้าอยากจะทำให้คนอื่นคิดว่าตัวเองเป็นเซลแมนที่มีความสามารถแล้วก็อย่าลืมพกพาของสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างเหล่านี้ครับ เขาบอกว่าถ้าหากเลือกเฟ้นสิ่งของที่พกพามาด้วยดีๆแล้วก็จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีมาก ถ้ามีกำลังมากพอ อันนี้ผมเน้นเองว่าโดยเฉพาะกำลังทรัพย์ ก็เตรียมของเหล่านี้นะครับ เริ่มจาก質の良いボールペンや万年筆質の良いボールペンや万年筆ปากกาลูกลื่นหรือว่าปากกาหมึกซึมที่คุณภาพดี ก็คือของมียี่ห้อนั่นแหละ ในที่นี้เขาแนะนำยี่ห้อมา เขาบอกเป็นยี่ห้อที่มีมาแต่เก่าแก่ยาวนาน อย่างเช่นมองบลังหรือว่าครอส ตัวผมเองก็เคยไปดูราคาปากกายี่ห้อพวกนี้ครับ ดูแล้วก็ โอ้ว้าว ขอเอาไปกินบุฟเฟ่หลายๆมื้อแทนได้ปะ ต่อมา อินคัง อินคัง ตราประทับประจำตัว ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่เซ็นชื่อกันครับ แต่ว่าเขาจะใช้ตราประทับกัน แต่เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะต้องใช้เมื่อไหร่ก็พกเอาไว้ละกัน แต่สำหรับคน Thai เราโชคดีเราเซ็นชื่อได้เราไม่ต้องพกก็ได้ครับ เว้นแต่ว่าถ้าใครทำงานแบบกับคนญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะเฮ้ย ดูกลมกลืนกับคนญี่ปุ่นก็ไปขอทำอิงคังตามร้านได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้管理されたスケジュール帳管理されたスケジュール帳คือสมุด planner ที่จัดการตารางเวลาไว้แล้ว คือจะเป็นสมุด planner เฉยๆไม่ได้นะ แต่ต้องเป็นสมุด planner ที่จัดการตารางเวลาเอาไว้แล้ว เขาบอกว่าปกติเนี่ยเราจะใส่ตารางงานลงในคอมพิวเตอร์ไว้ก็จริง แต่ว่าเราพกสมุด planner ไว้ก็ดีนะ เพราะว่าพอเราเขียนตารางที่บริษัทของอีกฝ่าย แล้วเนี่ย อีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เรากำลังลงตารางอยู่จริงๆนะเนี่ย ประมาณนี้ก็คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองนั้นผมก็ใช้สมุดจัดการตารางเวลาแบบนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าให้เขียนลงในคอมเนี่ย เคยทำแล้วลืมทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่กลับมาดูด้วยปกติก็ไม่จับมือถืออยู่แล้ว ก็เป็นคนที่ชอบพกสมุดพวกนี้ติดตัวครับ เวลาทุกสัปดาห์เลยก็จะมานั่งเขียนตารางเวลาว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้ต้องทำอะไรเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า การลืมแล้วก็ดูทบทวน แล้วก็เวลาคิดอะไรได้ก็หยิบขึ้นมาจดได้เหมือนกันครับสำหรับผมนะมันสะดวกมากๆ แต่สำหรับใครที่จับมือถือตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ในบทความนี้เขาทิ้งท้ายว่าสิ่งของที่พกพาของบรรดาฝ่ายขายก็ไม่ได้มีกำหนดไว้ตายตัวหรอกว่าต้องมีอะไรบ้าง แต่ก็ต้องมีของบางอย่างที่มันจำเป็นอยู่อย่างในบทความนี้ คนที่ทำงานฝ่ายขายเก่งๆเนี่ยก็จะใส่ใจกับของสิ่งต่างๆ การเลือกเฟ้นของที่ตัวเองใส่ใจเนี่ยก็จะช่วยรักษาแรงบันดาลใจในการทำงานและก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้วยครับ ความประทับใจที่ดีของฝ่ายขายก็หมายถึงความประทับใจที่ดีต่อบริษัทด้วย ในฐานะตัวแทนของบริษัทจึงจำเป็นต้องสร้างความประทับใจอีกฝ่ายให้ดี สิ่งของพกพาเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยสร้างความประทับใจแก่คนอื่นด้วย ดังนั้นถ้ายังไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้มาก่อน ก็ลองคิดดูแล้วก็ปรับใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นจบของบทความนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าหลายๆอย่างในนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตรงกับชีวิตในปัจจุบันของเราเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ 5 ปีมาแล้วบทความนี้ เดี๋ยวนี้อะไรๆเราก็ใช้คลาวด์หมด ขนาดผมก็ยังพิมพ์เอกสารอะไรไว้ในคลาวด์ทุกอย่างเลย แล้วก็บันทึกทุกอย่างลงในโทรศัพท์มือถือเนาะ ยกเว้นตารางเวลาที่ผมยังจดใส่สมุดอยู่นะครับ ของที่กล่าวมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นของอนาล็อกมาเลยที่เราพูดถึงในตอนนี้ แต่ว่าการใช้ของที่แม้มันจะดูคร่ำครึโบราณสักนิดนึงอนาล็อกไปหน่อย แต่ว่าความประทับใจมันต่างกันมากจริงๆครับ ได้ยังไงก็ลองปรับใช้ดูตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับ เอาล่ะเรามาทบทวนคำศัพท์เอาแต่ของที่จำเป็นละกันเนาะ เดี๋ยวอย่างอื่นมันเยอะไปจำไม่ได้ เมชิอิเระ เมชิอิเระ ที่ใส่นามบัตร เคไตเดนวะ เคไตเดนวะ โทรศัพท์มือถือ เมโมโจ เมโมโจ สมุดบันทึก ฮิกิโยกุ ฮิกิโยกุ เครื่องเขียน เดงตะกุ เดงตะกุ เครื่องคิดเลข ไคชาโนชิเรียว ไคชาโนชิเรียว เอกสารของบริษัท タブレット パソコン タブレット パソコン แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ 充電器 充電器 อุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ 中身が整理されたバッグ中身が整理されたバッグ กระเป๋าที่แบ่งช่องด้านใน 腕時計腕時計 นาฬิกาข้อมือ 折りたたみの傘折りたたみの傘 ร่มพับ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 3,165 คำและสำนวนครับ สามารถตามไปดูคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ